สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมอยู่กับผมเช่นเคยนะครับผมไอแบบOff-Road Epic นะครับก็ สำหรับ ใครเนี่ยรถอืดแบบรถมันช้านะครับแบบเนี้ย อันนี้ผมยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับเดิมๆมันช้านะครับ มัน100นะครับ พี่อยากให้มาแรงกว่านี้นะครับแล้วก็ 100กว่านะครับ ครับผมก็ไปดูตามผมเลยครับว่าแต่งยังไงนะอย่างแรกครับผมขึ้นรถก่อนนะครับ ให้คุณครับกดมาที่เมนูครับตรงนี้ครับผม กดเมนูเสร็จนะครับผมกดปรับแต่งนะครับผม แล้วกดประสิทธิภาพนะครับหรือว่ารูปเครื่องยนต์นะแล้วก็เครื่องยนต์นะครับนี่ครับ ให้ทุกคนเลือก stage 4นะครับหรือว่าใครไม่มีตังก็ เอา stage 1 stage 2ก็ได้ครับแล้วก็นี่ชาร์จเทอร์โบ ไอ supercharge นะครับ สำหรับใครอยากแต่งเบรกนะครับ นี่ครับตอนแรกแรงไม่เท่าไหร่เองนะฮะดูครับอันนี้ นี่ครับ นะฮะ ตอนแรก ไม่ถึง110นะครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะฮะ เนี่ย หรือว่าถ้าแรงกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเสกรถผมเลยนะรถผมนี่แต่งไปโอ้โหหลายบาทอยู่นะ นี่ฮะรถ สีแดงแรงฤทธิ์ <laughs> ถ้าไม่รถไม่สีแดงก็ จะนะครับรอบมาครับ นะครับ แรง125จะแรงหน่อยนะฮะ ขอโทษด้วยนะครับ ก็แค่นี้ครับคลิปอาจจะไม่ถึง3นาทีมั้ง นะฮะหรือถึงแล้วก็ไม่รู้ครับก็ แค่นี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ